มาครับถอดวิทยุอ่าหน้ากาก นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบเก้า นะครับ แกะปุ่มนี้ออกนะครับ ดึงออกมาเลยครับ แล้วก็เตรียม บัตรแข็งๆหรือว่าอุปกรณ์ที่ทำมาพิเศษนะครับ แงะที่อันนี้นะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็ ดึงออกมาได้เลยครับ แงะออกมา พอออกมาแล้วก็ แกะ ปลั๊ก ตัวนี้นะครับ มือเดียวไม่ค่อยถนัดเดี๋ยว แกะ นี่ นี่ก็ออกมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนวิทยุก็ใช้ไขควง ถอดนี่นะครับ น็อตสี่ตัวก็ออกมาได้แล้วครับ แล้วก็ประกอบกับอย่างเก่าแล้วครับ ขอบคุณครับ